อ๋อ อันนี้คือ รถบัส โอ้ยตอนนี้อยู่ส่วนไหนของตุรกีก็ไม่รู้เนี่ย เนี่ยดูดิ Oh my god แต่มีคุณน้ามาช่วยไว้น่ารักมาก อย่างน้อยตุรกีก็ใจดีกับฉันอะ ตอนนี้อยู่ที่ Kusadasi แล้วนะคะ House Tour ก่อน โอเค อันนี้คือมิว เช่า Airbnb อยู่ ก็คือได้ทั้ง ชั้นเลย อยู่ที่ชั้นสามของบ้าน ก็คือได้ทั้งห้องนอนอ่าห้องอาบน้ำ kitchen แล้วก็ balcony ก็คือ ระเบียงโอ้ยดีมากอะ ในที่สุด ก็ได้ชีวิตแบบ สงบสงบสักที แล้วคือเขาไม่พูด ภาษาอังกฤษเลยที่เนี่ย คือเราอะ นั่งเครื่องบินมาจาก Istanbul มาลง Izmir ใช่ปะ แล้วก็ ต้องต่อรถจาก Izmir มาลง Kusadasi ซึ่งใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงอะ ทีเนี้ย ก็ ตกรถบัส เพราะว่า พนักงานอะบอกว่า next bus next bus อะไรเงี้ย เดี๋ยวจะขึ้นเหตุการณ์จริงๆให้ดู แล้วทีนี้ ฉันก็เดินมา เอ้ย ก็มานั่งรถบัส เดี๋ยวก่อนนะ ขอตั้งสติก่อนนะ ก็คือ กินน้ำก่อน อ่าพอมาลง ที่ Kusadasi แล้วใช่ไหมนั่งบัสมาลง Kusadasi แล้วเนี่ย ก็ต้องต่อรถบัส ชื่อว่า แบบหนึ่งแบบหนึ่งขอพูดแบบ information แน่นๆไปเลย ต้องต่อมินิบัสที่ชื่อว่ากูเซลแคมแคมิลกูเซลแคมิลมาลง ที่ตึกที่ชื่อว่า Emek Building ก็คืออยู่หน้าบ้าน host เลย ทีเนี้ย ระหว่างรอรถซึ่งก็ยากมากแล้วอ่ะ ก็ได้คุณลุงใจดีคนหนึ่ง <laughs> มาช่วยลากกระเป๋า แล้วก็เป็นคนพูดกับรถบัสให้ว่า มิวว่าจะไปไหน ก็โอเคขึ้นมานั่ง ประมาณ สิบ รีล่า ก็คูณสามเข้าไปก็ประมาณ สามสิบ กว่าบาท สามกว่ากว่า ทีเนี้ย ก็นั่งนั่งมา คือแบบ เหนื่อยมากอะ่ะ มันเป็น long day มากๆ เพราะวันนี้ตื่นตั้งแต่หกโมงครึ่งตอนเช้าเพื่อที่จะ ไปขึ้นเครื่องจาก Istanbul มา Izmir ใช่ไหมที่บอกไปตอน flight เก้าโมงยี่สิบ แล้วทีเนี้ยพอนั่งรถมินิบัสจาก จำชื่อไม่ได้เลย กูเซลแคมิล แล้วรถบัสก็จอดหน้าตึกตึกนั้นอะ แล้วคือมันเป็นหมู่บ้านอะเหมือนในไทยอะ เป็นหมู่บ้านแล้วคือ กูไม่มีอะไรเลยอะ นึกออกปะไม่มีเน็ต ไม่มีอะไรเลย มีแค่ address ที่เป็นภาพกว้างๆ ไม่ได้ specific ว่ามัน คือบ้านหลังไหน แล้วก็มีแค่รูป ใน Airbnb ที่เป็นออฟไลน์อะคือเข้าแอป Airbnb แล้วก็เปิดทั้งๆที่ไม่มีเน็ต แล้วทีเนี้ยก็เลยถามคนตุรกี ที่อยู่บ้านซอยหน้า พอกูมั่นใจว่าเนี่ยคือลงถูกแหละ แต่คือต้องหาว่าบ้านมันอยู่หลังไหน ทีเนี้ย คนที่นี่ไม่พูดภาษาอังกฤษเลย ไม่เลย หลังแรกก็งงบอกว่าเนี่ยให้เดินเข้าไปเลย เดินเข้าไปเลย แล้ว ทีนี้ ก็คุยกันอยู่นานแบบไม่เข้าใจอ่ะเขาก็บอกให้กูนั่งรถบัสไปอีกกูก็ พยายามบอกว่า no no this is the right place I try to find this house Airbnb เออ เขาก็ไม่เข้าใจ จนมาเจอคุณป้าคนหนึ่ง ขอบคุณโลกนี้ที่ยังส่งคนเมตตามาให้ฉัน เจอคนคุณป้าคนหนึ่ง ก็ไม่ได้พูดตุรกีไม่ได้พูดอังกฤษพูดตุรกี แล้วคุณลุง ที่พยายามช่วยคุณลุงบ้านหลังที่สองแหละ คือเนี้ยคือลุงคนที่สองที่พยายามเข้ามาช่วย ลุงก็ไม่พูดภาษาอังกฤษ แล้วป้าก็ เข้ามาช่วยดูบอกว่า เนี่ยแหละเขาถูกแล้วไม่ แล้วตอนแรกอะลุงก็ไม่เข้าใจ Airbnb คืออะไร นี่ก็เลยบอกว่า hotel เขาก็บอก hotel อยู่ทางนู้นนะ นี่ไม่มี hotel กูว่าอืม is คือพยายาม communicate อย่างเต็มที่อย่าง หนาแน่นอะอย่างหนักหน่วง แต่ลุงก็ ไม่เข้าใจ ป้าก็เข้ามาช่วยดู คุณป้าที่ลง story ไปป้าใจดีมากๆ ถ้าไม่มีป้า คือกูไม่ได้อยู่ตรงจุดเนี้ย ทีนี้ ป้า ก็เลย เอา กูก็เลยเปิด iPad ลุงก็พยายามที่จะเอาเบอร์โทรศัพท์ host จากกู แล้วกูก็เลยบอกว่า I don't have SIM card I need to connect to the Wi-Fi to do that คือพยายามพูดจนเหนื่อยอะแล้วลุงก็ไม่เข้าใจแบบทำเป็นงง ไม่ได้ทำเป็นงง เขางงจริงๆ เขางงจริงๆว่า เอ้ยทำไมไม่ได้ทำไมไม่ได้อะไรเงี้ย แล้วก็ชี้ไปที่โทรศัพท์ไม่ใช่ iPad อันเนี้ย แล้วทีเนี้ยป้าก็กด อันนี้คือที่คุยกับ host ใช่ไหมป้าก็กดตรงนี้ เออ แล้วชีก็กดดูรูป ตึ้งตึ้ง แล้วชีก็อ๋ออ๋อค่ะอ๋อบอกว่า คือไม่เข้าใจอ่ะ คุยกันไม่เข้าใจ แต่เข้าใจว่าเขาเข้าใจเราอ่ะ มันคือ คือความมหัศจรรย์คือ ความสวยงามของ ของภาษาแม่โทรมา คือตอนเนี้ยป๊าป๊าของ host อะพากูมาทัวร์แถวบ้านที่เป็น Kusadasi แล้วคือนั่งมาด้วยกันตั้งนานอะคุยกันไม่รู้เรื่อง พอเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ กูพูดตุรกีไม่ได้ เราพยายามคุยจนภาษามือภาษาใบ้ภาษาล่ามมาทุกภาษาแหละ แต่ก็ไม่เข้าใจกันอะและที่เนี้ยไม่ค่อยมีใครพูดภาษาอังกฤษเลย ฉันงง Thank you Thank you so much So <laughs> อ่ายอก
Ya.
Yağ, oil.
ยอกสมุทา
Samur.
สมุทเอ็กสมุทา
Ha, ha samuraymış bu.
Ha,
อ๋อ
Samuray.
right ฮะ
Tamam.
Okay, I'll go bring my clothes.
Şunu, şunu da şöyle yapalım. Şöyle.
โอตุด <laughs>
Otur.
Oil ha.
Oil.
Tamam.
Bread
Red.
Bread
Red.
โอเค
Ver.
นี่นะคะ อืมเสียงกูเนี่ย นี่เลย นมอ่ะแม่ เมื่อกี้ป๊าป๊าเพิ่งพาไป ทัวร์มา คือครอบครัว host น่ารักมากขอนั่งจอก่อน ก็คือ ถ้าไม่พูดเดี๋ยวลืม ก็คือ คือเราอะจองที่พัก Airbnb ที่ Kusadasi ที่นี่ใช่ปะคือตั้งใจว่า ไม่อยากจะนอนโรงแรมแล้ว เพราะมันเป็นเมืองตากอากาศที่มีเรือมาจอดเทียบท่า อ่ะ feel นั้น คือดูแล้วไม่มีโรงแรมไหนที่ ถูกใจที่ฉันอยากจะเข้าไปพักเลยอะเออ เป็นอย่างนั้น ก็เลยอ่ะลองเปลี่ยน จากจองใน Agoda ใช่ไหมมาจองใน Airbnb แทน ทำไมเหมือนหายใจไม่ทันวะ น่าจะเหนื่อยอะ <laughs> เพราะว่าวันนี้มิวตื่นตั้งแต่หกโมงครึ่งคืออัปเดตไปแล้วคือสู้ชีวิต มากอะมากมากจนตอนที่นั่งรถมินิมินิบัสอะ มันมีแว็บหนึ่งที่ คิดว่า กูมาทำอะไรที่นี่วะ อย่างนั้นเลยทุกคนคือแบบ ด้วยความที่สื่อสารไม่รู้เรื่องอะคือเราไม่เข้าใจว่าสิ่งที่เราเราไม่แน่ใจสิว่าสิ่งที่เรา สื่อไปหาเขา กับสิ่งที่เขาพูด กับสิ่งที่เขาจะสื่อมาหาเราเนี่ยมัน เข้าใจกันไหมมันใช่ไหมอะ เลยเกิด ความกลัวนิดนึงอะ แต่ก็เออกูมาแล้ว มัน หันหลังไม่ได้แล้วอะ คือเราเลือกที่จะมาเองก็ ยอมรับ ความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นอ่ะแต่มิวก็มองมันเป็นความสวยงามของการผจญภัยอ่ะคือเราไม่สามารถ expect ได้หรอกว่า อะไรมันจะเกิดขึ้น ระหว่างการเดินทางของเราบ้าง อืมแต่ทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ล้วนเป็นสิ่งสวยงามเสมออ่ะไม่ว่าจะ ผู้คนวัฒนธรรม อืม ด้วยความที่ประเทศของเขาก็มีภาษาเป็นของตัวเองเนาะ เขาก็เลยใช้ธุรกิจมากกว่า อ่ะทีนี้กลับมาคือจริงๆ Airbnb อ่ะคือเราดีลผ่าน Airbnb เออถูกแล้วแต่ host อ่ะคือเป็นลูก ที่อยู่กับอ่ะพ่อแม่ที่พูดภาษาอังกฤษได้แต่พ่อแม่แล้วก็คุณย่าเนี่ย เอ่อพูดภาษาอังกฤษ ไม่ได้คือ พูดง่ายๆอ่ะ น้อยคนมากๆในเมืองเนี่ย Kusadasi ที่จะพูดภาษาอังกฤษ เราก็มาถึง อีมินิมินิบัสอะ คุณลุงอ่ะ ก็คือใจดีมากคุณลุงอ่ะ เข้าใจนะ แต่คิดว่าคุณลุงน่าจะพูดไม่ได้ แต่ว่า listening ก็คือได้ คุณลุงก็ช่วยถือกระเป๋า แล้วก็ช่วยดีลให้ว่าฉันอ่ะต้องลงใน อี เอ็ก ซี ที ซี เออ คือต้องลงในตึกนี้ ทีนี้คุณลุงก็เลยบอกคนขับ คนขับก็ อี เอ็ก อี เอ็ก คือรู้แล้วว่าฉันน่ะต้องลงตรง อี เอ็ก ก็โอเคขอบคุณ ทุกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทุกเอ่อแรงบุญพระพุทธเจ้าพ่อ ที่ช่วยส่งคนใจดีคนดีๆเข้ามาช่วยชีวิตของน้องมิว <laughs> ในวันนี้ โอเค รถบัสก็จอดลงหน้าปากซอยแหละ เช็คแล้ว โอเค ใช่แน่นอน แล้วทีเนี้ย คือมันเป็นหมู่บ้านที่เยอะมากๆ แล้วตัวมิวอะไม่ ไม่มีอะไรเลยอะไม่มีซิมการ์ด คือตรงเนี้ยเราพลาดที่จริงๆแล้วเราควรจะจดเบอร์โทรศัพท์ของ host ใน Airbnb ถึงแม้จะไม่มีซิมการ์ดก็ตามจดเอาไว้ แล้วก็ให้คนแถวนั้นอะโทรคุยคือ Turkish กับ Turkish มันคุยกันรู้เรื่องอยู่แล้ว แล้วเขาจะได้บอกเราว่าบ้านเขาอะ locate exactly อยู่ตรงไหน เออ ทีเนี้ยหลังแรกเลย คุยกันไม่รู้เรื่อง คือพยายามพูดช้าๆ ใช้ศัพท์ที่ง่ายที่สุดก็ไม่ใช่ ลุงก็บอกให้กูนั่งรถบัสไปอีก ไม่ใช่ซอยนี้ คือตอนนั้นน่ะคือเรารู้แล้วว่าเราอ่ะมาถูกที่แหละ แต่ไม่รู้ว่าหลังไหน เดินไปหลังที่สอง ก็เดินต่อไป ลุงก็ให้ป้าให้เมียมาคุย ฉันก็ยื่น iPad ให้ ยื่น address ให้ บอกว่าอยู่ตรงนี้แหละ is here is here พูดอยู่อย่างเงี้ย is here ชีก็ดูก็ว่า อ๋อ เดินตรงไปเลย เข้าไปเลย อ่ะ โอเค ก็คือเข้ามาแหละ ป้าก็หยิบ iPad ไปดู แล้วคือตอนนั้นอะมิวก็เปิดแอป Airbnb นี่แหละ เปิดแชทที่คุยกับ host แล้วก็มันมีรูป โชคดีที่รูปมันโหลด แล้วป้าก็ด้วยความสงสัยและแอบขี้เสือกนิดนึงอะของป้า ป้าก็เลื่อนเลื่อนดู แล้วก็เหมือนสวรรค์มาโปรด ป้าจำบ้านในรูปได้แล้วป้าก็เหมือนบอกว่ามันเป็นเพื่อนบ้าน เป็นเพื่อนบ้าน ป้าก็พาข้ามคำค่ะข้ามคำพูดแค่เนี้ยข้ามคำ moment moment อะรอก่อน moment ข้ามคำมามา ป้าก็เดินพากูไปที่บ้านหลังนั้น ก็เลยมาถึงที่นี่แหละค่ะ Airbnb อืมแล้วป๊าป๊าก็ใจดีมาก จะพาไปทัวร์ตรง กาเมสแคมลิ เพื่อที่จะดูว่าเออมันเป็นเมืองอย่างนี้นะ มัน beach เป็นอย่างนี้ร้านขายของเป็นอย่างนี้นะ เออ feel นั้นอะ ธุรกิจ เหมือนกูจะเข้าใจอะ แต่ก็ไม่เข้าใจ คือมันจะต้อง เรียนจริงจังอะแต่ด้วยการที่เขาสื่อสารมาหาเราอะ คือได้เลยอะเข้าใจเลยว่าอ๋อคือเป็นอย่างนี้นะ เออหลายร้านมากค่ะ ทีนี้ ด้วยความที่อยากกินก๋วยเตี๋ยวอะ noodle noodle ป๊าป๊าก็พยายาม แวะร้านที่เขาพูดภาษาอังกฤษได้อะ ถึงขนาดไปถามคนแถวนั้น ถามว่า you พูดภาษาอังกฤษได้ไหมแล้วเอามาคุยเป็นล่ามระหว่างกูกับป๊าป๊า พอ ตัวมิวอะคิดว่า เอ้ย ป๊าป๊าจะให้กลับเอง โดยรถบัสใช่ไหม เพราะตอนแรก เออมาม่าบอกว่าจริงๆอะ ไปรถบัส ก็คือไปอย่างนี้บอกเขาว่าลงตรงนี้นะ ทุกยี่สิบนาที เออ feel นั้น แต่คือป๊าป๊าก็ ขับรถออกมาจากบ้าน แล้วก็มายืนอยู่มารับกูตรง ตรง bus station อะ แล้วก็พาไป พาไปซื้อแล้วก็เหมือนสอนภาษา Turkish ในทุกๆร้านที่ผ่านแบบ market เจาะชอกชอก ก็คือชื่อห้าง สรุปก็คือ ได้เข้าช็อก ซื้อ noodle มา อยู่ไหนอะอ๋อ นี่ไง ดูเหนื่อยปะ ไม่มีแรงพูดแล้วอะมิวกินข้าวไปมื้อเดียวอะตอนสิบเอ็ดโมง เออ หรือว่ากูหิววะ เนี่ย <laughs> ไม่ไหวแล้วอะคือมันต้องกินไข่แล้วอะจุดเนี้ย เดี๋ยวเราไปดูกันตรงครัวเลยดีกว่า
To było wielkie miasto, dwieście tysięcy przeszło ludzi.